ากานตั้งใจให้ดีนั่งสมาธิภาวนาบุคคลจะพ้นจากทุกข์ไปได้ก็เพราะมานั่งสมาธิภาวนานี่แหละถ้าไม่นั่งสมาธิภาวนาแล้วพ้นทุกข์ไปไม่ได้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา พระพุทธเจ้าพระองค์ใดมาตัดสรู้ในโลกนี้ก็ทรงสอนให้คนนั่งสมาธิภาวนานี้เองเพราะอิริยาบทนี้นะมันเป็นอิริยาบทที่สงบระงับแล้วก็องค์อาฆาหารไม่ สะดุ้งต่อภยัยใดๆแสดงอาการเรียกว่าไม่สะดุ้งต่อเรื่องราวต่างๆหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่าไม่หนีสละทุกสิ่งทุกอย่างอิริยาบถนินั่งสมาธินี่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแ้เข้าใจความหมาย ดังนั้นเมื่อเรานั่งสมาธิแล้วเราต้องทําใจให้กล้าหารกล้าเผชิญกับอุปสรรคของชีวิตนี่ต่า,ตางๆเป็นต้นว่าเจ็บปวดหรืออึดอัดขัดข้องอะไรในร่างกายนี่ก็ไม่ ไม่ทอ้อใจก็ไม่เหลือวิสัยจริงๆอดทนกำหนดใจให้นแน่วแน่แล้วก็เพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกทำใจให้ตั้งด้วยดีเมื่อใจตั้งแล้วก็นึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เอาเป็นที่พึ่งที่ระลึกของตน mm hmm. เช่นเรานึกพุทธโธธรรมโมสังโฆอย่างนี้นะนึกไปพุทธโธธรรมโมสังโฆพุทธโธธรรมโมสังโฆสักสามจบ mm hmm. ต่อจากนั้นก็มานึกพุทธโธอย่างเดียว หายใจเข้าก็นึกพุทธหายใจออกก็นึกโทเรียกว่าคุณพระพุทธเจ้าอยู่กับลมหายใจเข้าออกนี่เราไม่คิดในเรื่องอื่นเราคิดเอาคุณพระพุทธเจ้าเนี่ยมาเป็นที่ระลึกที่พึ่งในใจของตนให้ กำหนดในใจอย่างนั้นเมื่อเราได้คุณพระนี่เป็นเครื่องอยู่ในใจแล้วก็ทำให้หายกังวลต่างๆไปได้จิตที่มันเคยกังวลเรื่องอะไรต่ออะไรมาแต่ก่อนมันก็ค่อยเบาไปเพราะว่าพระคุณของพระพุทธเจ้านี่ เป็นของประเสริฐจริงๆเนื่องจากว่าพระองค์ได้สร้างพระบาร,รมีมาในสงสารนี้นานเหลือเกินเพราะคำว่าที่พระองค์เที่ยวมาเกิดสร้างบุญบาร,รมีอยู่ในพื้นแผ่นดินอันเนี้ยขนานานับไม่ถ้วนเลยดังนั้นพระคุณของพระองค์นะจึงว่ามีอยู่เต็มโลกนี้แหละ ผู้ใดอยู่ที่นหนนึกน้อมทำความเลื่อมใสพระคุณนั้นก็เกิดขึ้นในใจของผู้นั้นยอมได้รับความอุ่นใจถ้าหากความมารู้ซึ่งในพระคุณของพระพุทธเจ้าดังกล่าวมานี่นะมันจะได้ความอิ่มใจว่าตนได้ที่พึ่งอันประเสริฐจริงๆ ไม่ใช่ว่าจะไปนึกแต่พุโทโธอย่างเดียวแล้วไม่รู้จักความหมายที่แท้จริงเช่นนี้มันก็ได้ผลน้อยถ้าเรารู้จักความหมายที่แท้จริงแล้วเมื่อก็เป็นเหตุให้ใจเขา,เามั่นในบุญในกุศลเพราะว่าก็เรารู้นี่ว่า พระพุทธเจ้านั่นพระองค์มีพระไทยสงบระงับเบิกบานมีความสุขมากนั่นก็เพราะพระองค์ได้สะสมบุญบรารมีมามากนี่เราถือเอาใจความตรงนี้พระองค์จึงค่อยมีพระไทยหนักแน่นเบิกบานลำพังแต่จะมานั่งสมาธิภาวนาเฉย แล้วไม่ทำคุณงามความดีอย่างอื่นเช่นนี้ไม่ไหวหรอกไปไม่รอดกลัวว่าผู้จะมีศรัทธามานั่งสมาธิภาวนานี่มันต้องมีบุญมาก่อนหมายเขาว่าอย่างนั้นต้องทำบุญอย่างอื่นเช่นได้ให้ทานได้รักษาศีลห้าหรือศีลโวสต หรือสินสิบสองร้อยี่ิบเจ็ดตามเพศตามภูมิของตนนี่แหละกะ mm. ต้องมีกุศลธรรมเหล่านี้เกิดขึ้นในใจก่อนแบบน,นี้บุญกุศลน,นี้เนะี่ยจึงโดนบันดาลให้จิตนี้ชอบสงบระงับ mm. บบบน,นี้ mm. ไม่ชอบวุ่นวายเพราะว่า ความวุ่นวายฟุ้งซ่านเนี่ยมันมันเดือดร้อนเนี่ยมันเป็นทุกข์มันรู้บนันนี้กับความสงบความเย็นอันนี้มันเทียบกันดูแล้วสู้ความสงบใจความเย็นใจไม่ได้บนันนี้ความวุ่นวายฟุ้งซ่านไม่ใช่เป็นหนนทางแห่งความสุขเลยดังนั้นบุคคลผู้เช่นนั้นแหละก็จึงได้แสวงหา ทางแห่งความสงบที่นี่พูดถึงความสงบนี่ก็สงบกายสงบวาจาเมื่อกายวาจาสงบแล้วใจมันจึงสงบลงได้หมายความว่ากายสงบจากการทำบาปการฆ่าสัตว์การรักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ดิมสุราเมรัยกัญชายาพินเฮโรอีนนี่ต้องความประพฤติทางกายต้องงดเว้นกรรมชั่วทั้งสี่อย่างเนี่นะนเสียก่อนจึงเรียกว่ากายสงบแปลว่าสงบจากบาปตันนี้วาจาก,ก็ต้องเว้นจากพูดเท็จ พูดสอเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจอ้อเรานี่ต้องงดเว้นในพูดพูดแต่คําจริงไม่พูดยุยงส่งเสริมให้คนอื่นแตกรคราสามัคีกันไม่พูดคำหยาบคล้ายต่อกันไม่พูดเพ้อเจ้อเลวไหลเข้าทำนองที่ว่า น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงเรียกว่าพูดร้อยคำจะเอาเป็นประโยชน์สักคำหนึ่งก็ทางยากนี่คำคำว่าพูดเพ่อเจอหมายเอาอย่างนี้ฉะนั้นจำเป็นที่เราจะต้องงดเว้นคำพูดเหล่านี้เมื่องดเว้นคำพูดเหล่านี้เนี่ยก็เรียกว่าสงบทางวาจา หมายความว่าวาจาสงบจากบาปบาปไม่ได้เกิดขึ้นเพราะการกล่าววาจาไม่ดีเนี่ยเมื่อได้ความสงบกายสงบวาจาจากบาปอากุศลต่างๆอย่างนี้นะอา้าวก็ยังแสวงหาความสงบจากธรรมชาติอีกส่วนหนึ่งหรือเช่นเข้าไปอาศัยอยู่ใน ป่าในเขาในที่สงบป่าเสจากเสียงอกระทึกคึกโคมต่างๆนี่มันมันเป็นการธรรมชาติภายนอกนี่มันก็ช่วยให้กายและใจนี่สงบลงได้ส่วนหนึ่งเหมือนกันอันนี้ถ้าบุคคลไม่มี โอกาสที่จะได้เข้าป่าหาสถานที่สงบระงับอย่างนั้นได้ก็ต้องหาโอกาสเอาเวลาที่เสียงต่างๆมันสงบลงนี่เมื่อเสียงต่างๆมันที่แวดล้อมอยู่แล้วมันสงบลงแล้วก็นั่งสมาธิภาวนาได้มาเนี่ย เป็นองั้นเมื่อเราได้อาศัยความสงบดังกล่าวมานี่เข้าช่วยแล้วเช่นนี้ก็ทำให้จิตใจนั่นตั้งอยู่ภายในได้กว่านี้เพ่งกรรมฐานอันใดก็กรรมฐานอันนั้นก็ปรากฏมานี่เป็นองั้นท้าไม่เช่นนั้นแล้ว พระศาสดาก็จะไม่สละราชสมบัติออกไปบวชพราะพระอ,องค์ก็ทรงพระดำริเห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารตั้งแต่ก่อนออกบวชนุ่นพระองค์พิจารณาเห็นแล้วว่าอยู่ในสถานที่เช่นเนี้หมายถึงเอาพระราชาวังนั่นแหละมันเกลื่อนกลไปด้วยรูปเสียงกลิ่นลดเครื่องสัมผัสต,ต่างๆ ยั่วยวนชวนให้หลงให้เพลินอยู่อย่างนั้นเรื่อยไปหาความสงบใจไม่ได้ถ้ามุ่งหวังที่จะแสวงหาความสงบเพื่อให้ปัญญาเกิดขึ้นแล้วจะได้ตัดสรุสัมมาสัมโพธิญาณเช่นนี้มันก็ต้องสละราชสมบัติออกไปบวชพอได้เคยไปเห็นนักบวช มาแล้วอยู่ที่สวนอุทยานนักบวชท่านไปแสวงหาความสงบตามสวนอุทยานนั้นไปเห็นแล้วรู้สึกว่าพอพระหฤทยัยเพราะว่านักบวชท่านนั่งสมาธิสงบนิ่งอยู่ก็จึงค่อยตัดสินพระไทยสเสด็จหนีออกไปบวช เมื่อไปบวชไปแล้วพระอ,องค์ก็ไม่คิดอยากจะกลับไปครองราชสมบัติอีกต่อไปเพราะว่าพระอ,องค์ได้พิจารณาแน่วแน่แล้วก่อนสสเสด็จออกบวชไม่ใช่ว่าไม่ได้คิดที่ที่ท่วนพวดูดพลาดแล้วก็ออกไปเลยไม่ใช่อย่างนั้นเมื่อพระอ,องค์คิดแน่วแน่อย่างนั้นแล้ว แม้ว่ามันจะมีกิเลสสมานอันใดมาโดนใจให้หวนจะให้หวนนึกถึงความสุขในราชสมบัติต่างๆหัวนั้นพระองค์ก็ไม่ไปตามอำนาจของมารเหล่านั้นองค์ก็สำรวมจิตใจนี้ให้ตั้งอยู่ภายในก็สมัยนั้นพระพุทธเจ้ายังไม่เกิดขึ้นในโลก พระอ,องค์ก็คงไม่ได้ภาวนาพุโทโธตามตำราท่างกล่าวไว้อะพระองค์กำหนดสติกำหนดใจเพ่งลมหายใจเข้าออกนี่แหละเป็นอารมณ์แต่จึงได้บรรลุปฐมฌานทุต,ติยฌานตติยฌานไปตลอดถึงจตุฌาน แล้วก็บรรลุไปถึงอรูปฌานสี่น่นแหละการเจริญอนาปานสตินี่โดยที่พระองค์ได้อาศัยสมาธิสมาบัติอันนี้แหละเป็นรากฐานแห่งการเจริญวิปัสนาปัญญาเมื่อพระองค์มีพระทัยสงบระง,งับด้วยดีแล้วตั้งมั่นด้วยดีแล้วต่อจากนั้นพระองค์ก็ ทรงพิจารณาธาตุขันอันเป็นปัจจุบันนี่แหละมันมันมาจากไหนหนอรูปร่างกายอันนี้เนะน,นี่ยอย่างนี้มันถึงได้มาเกิดเป็นคนมาในโลกอันนี้นก็ทรงรู้แจ้งว่ามาจากสวรรค์ชั้นดุสิตจุติจากสวรรค์ชั้นดุสิต มาเกิดในตระกูลกษัตริย์ักรยราชที่กรุงกบิลพัทนครนี้เมื่อทรงพิจารณาต่อไปว่าก่อนที่จะไปเกิดเป็นเทวบุตรอยู่สวรรค์ชันุสิทธิ์มาจากไหนก็ทรงรู้แจ้งว่ามาจากชาติที่เป็นพระเวสสันดรอนอ,อ,อย่างนี้แหละ ชาติที่เป็นพระเวสสันดรน,นั้นเป็นชาติสุดท้ายของการสร้างบาร,รมีสามสิบประการเห็นนั้นว่าพระบาร,รมีของพระองค์ก็มาเต็มลงในชาติเป็นพระเวสสันดรน,นั่นเองในตำราท่านกล่าวไว้ว่าพระโพธิสัตว์จำพวกใดก็ตามเมื่อถึงชาติสุดท้าย ที่การสร้างวรรมีมามันจะเต็มบริบูรณ์ได้ต้องได้ให้ของรักของชอบใจห้าอย่างเป็นทานเสียก่อนถ้ายังไม่ได้สละทานของห้าสิ่งนั้นก็แสดงว่าพระบารมียังไม่เต็มบริบูรณ์จะตัดสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ได้ ดังนั้นในชาติเป็นพระเวสสันดรนะนะเพระองค์จึงได้เมื่อมีผู้มาขอช้างก็พระราช,ชทานช้างให้มีผู้มาขอมา้าก็พระราช,ชทานมาให้มีผู้มาขอราช,ชรถก็ถัดให้ทานราช,ชรถมีผู้มาขอ กัญหาชาลีอันเป็นลูกกรักก็สละกัญหาชาลีนั้นให้แก่ชูชกพราม์มา่อในเมื่อมีผู้มาขอพนางมัตชีอักเมศสีพระองค์ก็สละพนางมัตชีให้แก่อินทราพรามในครั้งนั้นจนถึงกับแผ่นดินไหวนี่แหละพระบาร,รมีของพระองค์มันเต็มบริบูรณ์ลงแล้ว หลังจากได้ให้ของรักของชอบใจห้ายอย่างนี้เป็นทานไปทีนี้เมื่อหมดอายุสังขารแล้วก็ไปเกิดสวรรค์ชั้นดุสิตรพระโพธิสัตว์ทั้งหลายนั่นชอบไปเกิดสวรรค์ชั้นนี้เป็นเป็นธรรมดาคนว่านั่นเอแล้ววันนีกับ ่อมาก็ท้าหมหาพรหมแลมาอาราธนาเอ้ยพระองค์เสด็จตรงมาเกิดในโลกนี้พวกพรหมพวกเทวดาทั้งหลายนั่นเนี่เพราะว่าพวกนี้มันรู้กันนะรู้รู้ว่าใครมีบาร,รมีแก่กล้าสองครจะตรสรู้เป็นพระพุทธเจ้านี่ก็รู้จึงได้มาเชื่อเชิญให้ จุติลงมาเกิดในโลกนี้เมื่อพระองค์ได้รับคำเชื่อเชิญอย่างนั้นแล้วก็ทรงพิจารณาดูสถานที่เกิดจะไปเกิดที่ไหนจึงจะเหมาะสมอย่างนี้นะกระทรงพิจารณาก็รู้ได้ว่ากรุงกบินลพัฒนนั่น เหมาะสมเพราะว่าพระบิดาพระมารดาวงสงสาคณาญาติที่ได้สร้างบุญบาร,รมีร่วมกันมาแต่ในสงสารนั้นได้ไปบังเกิดในเมืองกบิลพัฒน์นั้นก็ทรงรู้แจ้งดังนั้นจึงได้ตัดสินพระไทย จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตลงมาปฏิสนธิในพระคันของพนางสิริมหามายาซึ่งเป็นอัครมเหสีของพระเจ้าสุธโทธทนะผู้ครองกรุงกบินลพัฒนนครในครั้งนั้นนี่แหละความเป็นมาของพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงเจริญ สมาธิเจริญปัญญาขึ้นแล้วก็เป็นเหตุไทรลึกชาติหนหลังได้เห็นลึกคืนไปจากครั้งเป็นพระเวสสันดรแล้วกับเป็นพระโพธิสัตว์องค์ต่อต่อไปนั่นแหละจนถึงพระเตมียะน,น,นี่ท่านเรียกว่าพระเจ้าสิบชาติ ก็ทรงระลึกไปถึงพระเจ้าห้าร้อยชาติหมายความว่าทั้งห้าร้อยชาตินี่ก็ดีสิบชาตินี่ก็ดีบารมีก็เริ่มแก่มากเข้ามาแล้วเป็นชาติที่สำคัญสำคัญเป็นอย่างนั้นเลยจากห้าร้อยชาติคืนไปนุ้้นโก้กำลังสร้างบารมีมาโดยลำดับก็ทรงรู้คืนหลังไป ว่าพระอ,องค์เกิดในตระกูลพราหมณ์หรือตระกูลกษัตริย์ก็ทรงรู้นั่นหี่หรือว่าเกิดในตระกูลชาวนาก็รู้บางชาติพระอ,องค์ก็ไปเกิดในตระกูลจันทานก็มีไม่ใช่ว่าพระอ,องค์จะไปเกิดแต่ในตระกูลสูงเลื่อยมาหาไม่ได้แต่ว่า พระองค์จะไปเกิดในตระกูลไหนตระกูลต่ำก็ไม่ลืมบารมีบไม่ลืมคุณงามความดีโดยมากเท่าที่เห็นในตำราแล้วชาติใดที่เกิดในตระกูลต่ำแล้วก็มักจะ,ะเสด็จออกบวชเป็นฤาษีไม่ยอมครองเรือนถ้าชาติใดได้เกิดเป็นกษัตริย์ หรือเป็นมหาเศรษฐีเออย่างนี้ชาตินั้นก็จึงอยู่ครองเรือนไปจนตลอดชีวิตเพื่อจะได้ทำทานเนื่องจากว่ามีสมบัติมากนี้เป็นเศรษฐีก็ดีเป็นพระราชาก็ดีก็ได้สละวัตถุสิ่งของให้เป็นทานไปอย่างนี้แหละชาติใดที่ เกิดในตระกูลต่ำแล้วไม่ค่อยมีสมบัติอะไรมากมายที่จะมาให้ทานได้ก็เลยสละบ้านเรือนออกไปบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าหิม,มพานน่นไปนั่งเท่งกสินซานเข้าไปก็ได้บรรลุฌานสมาบัติก็เป็นการบำเพ็ญเนกขมบรมี น,นั่นนะ่ะที่พระองค์ออกบวชเป็นพรฤาสีนะั่นน่ะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแหละพระองค์จึงได้ตัดสูุ้สัมมาสัมโพธิญาณไม่ใช่ว่าจะไปได้มาตัดสัุ้เป็นพระพทธเจ้าโดยง่ายไม่ต้องกราคกกำลำบากสร้างบุญบรารมีอะไรมาในสงสารแล้วก็สามารถตัดสูุ้เป็นพระพุทธเจ้าได้ ไม่ใช่อย่างนั้นนะผู้ฟังทางหลายพิจารณาให้ดีเนี่ยพระคุณของพระพุทธเจ้านี่จึงว่ามีมากเหลือที่จะพนนาเนนะี่ยทีนี้ผู้ที่ไม่ได้ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็ต้องสร้างบุญบาร,รมีตามพระศาสดาเช่นเดียวกันนั่นแหละต่างแต่ว่าสร้างไม่ก่วงขวางเหมือนอย่างพระโพธิสัตว์เท่านั้นเอง เมื่อสร้างบุญบาร,รมีตามพระโพธิสัตว์มาประวังเอิญมาเต็มเอาในเวลาที่พระโพธิสัตว์มาเกิดในครั้งสุดท้ายมาได้ตัดสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั่นเมื่อพระองค์ทรงสแสดงธรรมให้คนเหล่านั้นฟังคนเหล่านั้นก็ได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษ ตามกำลังวาสนาบาร,รมีของตนเช่นได้บรรลุโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีอรหันต์อย่างนี้เนี่ยทั้งหมดนี้มันก็รวนได้บรรลุส่วนมากก็ได้นั่งสมาธิภาวนานี่แหละไม่ใช่ว่าพอฟังเทศจบลงเท่านั้นได้บรรลุอรหัตผลเลย ผู้มีอินทรีย์แก่กล้าเต็มที่เลยน่นะนะจึงฟังเทศจบลงแล้วจึงบรรลุมรคนเลยถ้าผู้บารมียังไม่เต็มบริบูรณ์ดีอย่างนี้เมื่อฟังเทศได้รู้แนวทางปฏิบัติแล้วก็เป็นนั่งสมาธิภาวนาเจริญสมถาวิปัสสนาไปอย่างนี้แหละทำให้อินทรีย์แก่กล้าขึ้นไป เมื่ออินทรีย์แก่กล้าเต็มที่แล้วนั่นแหละจึงได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้นี่ความเป็นมาของพระสาวกของพระพุทธเจ้าก็ดีความเป็นมาของพระพุทธเจ้าก็ดีนำมาแสดงให้ฟังโดยสังเกตพ,พอเป็นเครื่องเจริญศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสเมื่อความเชื่อมีแล้วความเพียรก็จะได้ตั้งขึ้นบบนี้ พาะเพียนนั่งสมาธิภาวนาให้จิตใจสงบระงับด้วยความเพียรของตัวเองแล้วก็จะเจริญปัญญาให้เกิดขึ้นโดยลำพังตัวเองด้วยอำนาจแห่งสมาธินั่นแหละเป็นบาทของปัญญาเกิดขึ้นนี่ให้พึงพากันเข้าใจเมื่อปัญญาเกิดขึ้นแล้ว มันก็มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เป็นของไม่จีรังยั่งยืนเลยเป็นทุกทนได้ยากลำบากเป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ตัวตนอะไรอันนี้มันเป็นกฎธรรมดาแต่เมื่อ <c oughs> ยังปล่อยให้อวิชชาตัณหาครอบงมจิตใจอยู่นั้น ใจม,มันมัวหมองแล้วมันไม่สามารถจะรู้แจ้งความจริงเหล่านี้ได้แล้วก็ไม่สามารถจะเบื่อนายนามรูปหรือขันธ์งหน้านี่ได้มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะมันจึงละอาสวะกิเลสให้ขาดจากสันดานไม่ได้ดังนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็ให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจนั่งสมาธิภาวนา จเจริญสมถะวิปัสนาให้เห็นแจ้งในนามในรูปตามเป็นจริงแล้วก็หัดปล่อยวางเมื่อปล่อยวางแล้วก็ให้จิตรวมอยู่ภายในจิตจะได้รวมลงสงบลงไปอย่างละเอียดปาณิตต่อไปดังแสดงมา